ทุกคนได้ยินปะเหมือนมันหลุดไปแวบหนึ่ง แสดงตัวหน่อย <laughs> เมื่อกี้เหมือนมันหลุดไปแวบหนึ่ง โอเค เล่าต่อ แล้วอีตาฝรั่งที่เป็นทหารที่วิ่งหนีมานะก็ไปมุดอยู่ใต้กระโปรงของแม่ชีอะเนาะ แล้วแม่ชีอ่ะ ก็พยายามเอาอีกระโปรงเนี่ยคลุมให้ได้ คลุมแบบว่าหนี แล้วก็เห็นทหารนะวิ่งตามมาจริงๆถือปืนมาเลยแล้วก็มาจ่อที่แม่ชีก็ถามบอกว่าเห็นทหารวิ่งหนีมาทางนี้ไหม แม่ชีก็ ไม่บอกไม่พูดอะไร แต่ว่ามองไปทางอื่นก็คือมองไปทางขวาอะไรอย่างเงี้ยให้เขารู้ว่าเราไม่กล้าพูด อีทหารน่ะ มันก็แบบค้นหาบริเวณนั้นน่ะแล้วก็มองไปตามสายตาของแม่ชีอ่ะแล้วก็รีบวิ่งไปทางขวาของแม่ชีจริงๆเป็นอันรู้กันว่าอีตาฝรั่งคนเนี้ยอีตาทหารที่วิ่งหนีมาเนี่ยรอดแล้ว มันก็คลานออกมาจากกระโปรงของแม่ชี ทีเนี้ย อีทหารคนเนี้ยมันคงไอเนี้ยแบบอยู่ในศึกมากเกินไปไม่ได้ซ้ำหญิงมานานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอ่ยขึ้นมาบอกว่าแม่ชีขอบคุณมากนะครับ ผมอยากจะบอกแม่ชีเหลือเกินว่าขาของแม่ชีน่ะสวยมากเลย <laughs> อีแม่ชีก็อึ้งๆนะอึ้งๆแล้วก็บอกว่า แหมคุณทหารถ้าคุณมองขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยนะคุณทหารก็จะเจอไข่ของแม่ชีจ้ะ เรื่องมันก็ประมาณนี้แหละ มันมีแค่นี้จริงๆพี่ตาก็จำได้แค่นี้ อ่ะใครจบแล้วแล้วก็หัวเราะ <laughs> เหลือกี่นาที57เหลือ3นาทีเหรออืม เอาเป็นแม่ชีบ้านไทยเราก็แล้วกัน เรื่องมันมีอยู่ว่าทางภาคเหนือณวัดแห่งหนึ่ง มันจะมีงานบุญ มันจะมีงานบุญเกิดขึ้น ทีเนี้ย ในวัดน่ะ มันมีต้นลำไยอยู่ต้นหนึ่ง ลูกน่ะ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ก็คืออีทหารเนี่ยมันก็คงจะจีบ แม่ชีนั่นแหละ คือคงอดอยากปากแห้งมานานอะ <laughs> แล้วทีนี้เอาพูดถึงพระนี่มั่ง ทีเนี้ยมันมีลำไยต้นหนึ่งอยู่ในวัด ท่านเจ้าอาวาสน่ะ ท่านก็มีความประสงค์ว่าอยากจะเอาอีลำไยเนี้ย คือมันอยู่บนต้นก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร มันจะมีงานบุญใหญ่ทั้งที เราก็เอาลำไยน่ะมาแจกจ่ายให้ประชาชนกินดีกว่า ในระหว่างที่ว่าจะมีงานบุญใหญ่เนี้ย ทีเนี้ยไม้สอยนะจ๊ะ มันไม่สูงพอนะ พระท่านเนี่ยก็เลยใช้ให้ พระอีกรูปหนึ่งซึ่งเป็นแบบหนุ่มๆหน่อย หนุ่มฉกรรจ์หน่อยประมาณ 20 กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย ให้ขึ้นต้นลำไยนะจ๊ะ ไปเด็ดลำไยเด้อ พระท่านก็ขึ้นไปนะ ในขณะที่ข้างล่างอ่ะ แม่ชีน่ะก็ช่วยกันสอยลำไย ไอ้กิ่งที่มันเตี้ยๆน่ะ แล้วก็มีแม่ชีน่ะนางหนึ่ง ก็สอย พยายามสอย อีลำไยพวงเนี้ย สอยเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลงนะ ไม่ยอมหลุดนะจ๊ะ พระท่านน่ะก็สะดุ้งเฮือกเฮือกนะจ๊ะ พระท่านที่กำลังปีนอยู่ข้างบน แม่ชีที่อยู่ข้างล่างก็พยายาม สอยเป็นอย่างมาก พระท่านก็ตะโกนลงมา แม่ชี แม่ชี นั่นน่ะไม่ใช่ลำไยกะโหลกหรอก แต่มันเป็นกระ